ถวายท่านเจ้าคุณนะจุดที่โต๊ะหมู่
นะพระเทพ
เบื้องหน้าพุทธประธานด้วยนะครับ
วชิโรดมนะครับ
นะครับท่านเจ้าคุณจะได้เจิม
นะ วัด
ท่านอาจารย์รักษ์ศรีเกตนะ
สัมพันธ นะวัดสัมพันธวงศ์นะครับ
ผู้ดำเนินการคนนี้สำคัญ นี่เป็นแชมป์เนี่ย เรียกกันว่าสุดยอดในการ แชมป์แฟนพันธุ์แท้เมื่อสิบแปดปี สิบแปดปีที่ผ่านมา สองพันหก นะครับเมื่อแชมป์แฟนพันธุ์แท้พระบูชา อาจารย์รักษ์ศรีเกตเป็นสายนี้แล้วก็ คงไม่มีใครที่จะเคยเห็นด้วยพระนี่ก็เช่ากันเป็นร้อยล้านพันล้าน นะครับท่านอาจารย์มีประสบการณ์ยิ่งใหญ่น่าจะอยู่ปราจีนบุรีนะท่านทิศบุรพา นะครับบัดนี้เราทุกคนตั้งใจอธิษฐานนะครับ พระคุณเจ้าท่านไม่ใช่เสกเฉพาะวัตถุมงคล นะครับหลวงพ่อพุทโธน้อยย้อนยุคอย่างเดียวเสกพวกเราด้วยครับจะได้ไม่เจ็บไม่จน ปีชงธาตุอ่อนกำลังไม่เข้มขัง เราก็ร่วมในการนี้ด้วยครับวันนี้ได้รับเกียรติจาก คุณแม่พรทิพย์เตชวิภาคนะครับแล้วก็เสีย เสียต้นยงยุทธเตชวิภาค ปาต้อยเมืองนนท์ได้เป็นที่ปรึกษาอิมแพคเมืองทองธานีนะ แล้วก็มีส่วนสำคัญที่ บริจาคหลายมิติ
พระเทพ วชิโรดมนะครับเจ้าวาดวัดสัมพันธวงศ์เมตตาจุดเทียนชัยนะครับ
เดี๋ยวจะเชิญ อาเซียเสียต้นยงยุทธ เตชวิภาคจุดเครื่องห้าเบื้องหน้าพระมหานาคนะ ทำหน้าที่ทำหน้าที่เลย เสียยงยุทธเตชวิภาคนะด้านหลังท่านเจ้าคุณนะ ให้จุดเครื่องห้า เบื้องหน้าพระมหานาคทั้งสี่ด้วย ขอเรียนเชิญนะ ขอเรียนเชิญเลยนะครับยุทธภูมินะขออภัย คุณยุทธภูมินะเตชวิภาคครับนะ ครับเดี๋ยวจุดตรงเครื่องหน้าจะได้อาราธนาพระบาลี
ครับนะเทียนชัยได้ถูกจุดแล้วนะครับ
กับให้หลวงพ่อได้จุดเทียนเรียกว่าสีเทียนวรสุนทร
นะพระเกจิอาจารย์นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกตอนนี้นะครับนะก็มีหลวงพ่อขาวนะครับนะวัด
แต่จากนั้นจะมาจุดนี้ เครื่องหน้าก็บางมุกนี่ต้องจุด
นะหลวงพ่อขาววัดบางคลานพิจิตรนะครับนะหลวงพ่อสมชาย
ถ้าไม่จุดพระก็จะสวดไม่ได้ อยากจะกินจะศักดิ์สิทธิ์ต้องจุดไฟ
วัดปริวาสราชสงครามนะครับนะหลวงพ่อไพลิน
คนจีนทำบุญด้วยไฟคนไทยก็สาดน้ำ
นะวัดใหญ่
เราเป็นลูกของเจ้าพระยา
พิษณุโลกนะครับหลวงพ่อ อนันต์วัดบางพลีน้อยสมุทรปราการ
ปีวังลมหน้าจีนก็ทำหน้าที่ปกป้องวังว่องไว
นะหลวงพระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะหลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้ว
นะครับ หนุ่มยอดเยี่ยมนั่นแน่วแน่ แล้วก็จะได้กราบเรียนเชิญนะในใน
นะฮะ
ท่านหนึ่งที่จะกราบเรียนเชิญให้เป็นประธานจุดเทียนถวายพระท่านอาจารย์
นะ หลวงพ่อปารมีวัดผาซ่อนแก้วนะครับนะ
คือผู้ช่วยศาสตราจารย์
พระอาจารย์อดิเรก
ดรวราวุฒิธีรนันท์ผู้เชี่ยวชาญ
นะ วัดหนองทรายสุพรรณนะ
ประจำรองประธานวุฒิสภาคนที่สอง
หลวง นะหลวงพ่อพิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับ
ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโห ในพระท่านสุทินคลังแสง
นะตอนนี้นะ
ได้เป็นประธานจุดถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
พระเทพ
อาจจะเป็นหลวงพ่อสุรศักดิ์เลยไหม
วชิโรดมนะครับนะท่านไปทัก
เดี๋ยว
นะหลวงพ่อสมชายวัดปริวาสราชสงครามนะ
เทียนชนวน มา พ่อสุรศักดิ์ก็อยู่ขวามือแต่ท่านมาตรงนี้เลยนะ ขอขอเทียนชนวนหลังจากเดี๋ยวท่านรอตรงนี้ใกล้ๆหลวงปู่
นะตอนนี้นะครับอาจารย์ลักษณ์นะครับนะไปจุด
หลวงพ่อท่านเจ้าคุณจะ
ธูปเทียนอยู่นะครับ
สุภาพสตรีไม่ได้ห้ามนะเพราะท่าน พระพุทธเจ้าไม่ได้นึกว่าท่านเป็นหญิงหรือเป็นชาย
นะหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะครับ
ท่านคือมนุษย์ คนที่มีบุญ
นะหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะครับ
ผู้หญิงสตรีนี้พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงห้าม เพราะท่านคือพระองค์แรกที่แสนดี ให้ชีวิต
นะหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะครับ
ท่านคือครูคนแรกที่ประสิทธิ์การศึกษา
วัดประดู่ฮะ
ท่านคือหมอคนแรกที่ถือช้อนคอยป้อนยาท่านเป็นเทพชั้นฟ้า มาเกิดแท้คือแม่พระพร นะครับสตรีนี้ไม่ต้องบวช ไม่ต้องบรรพชาเป็นเทวดาโดยไม่ต้องขึ้นไปบนสวรรค์
นะพระพุทโธน้อยนะครับ
ได้เป็นพระอรหันต์ว่ามีลูกหญิงลูกชาย โดยพระเดชพระคุณหรือท่าน อาจารย์รักศรีเกต นะครับ นะครับได้ จุดตรงเทียนวิปัสสีเทวทัตปุณสังวิสุโรกุสัพพุทธะก็คือนพคุณ จากนั้นเดี๋ยวเชิญ
ครับนะหลวงพ่อ
คุณยุทธภูมิเตชวิภาคและเสียต้นและเมืองนนท์ได้จุด
สมชายนะครับนะท่าน นะพรมน้ำมนต์ก่อนนะครับท่านนั่งปกก่อนนะครับนะแล้วก็พรมน้ำมนต์แล้วนะครับ
ที่ เครื่องหน้า
นะเดี๋ยวท่านจะนะโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ
ที่เบื้องหน้าพระมหานาคทั้งสี่ นะครับจุดที่เขาเรียนเชิญนะ
ท่านคงจะกลับก่อนนะครับ
ยุทธภูมิ
นะตอนนี้ท่านโปรยข้าวตอกดอกไม้นะ
เตชวิภาคนะครับจุดที่เครื่องหน้าเบื้องหน้าพระพระมหานาคทั้งสี่ นะครับ ลูกชายคนเดียวของป่าต้อยพิสารเตวิภาค
ตอนนี้ นะหลวงพ่อพิมพ์วัดพฤกษวรรณนะฮะ ท่านนั่งปกเสร็จแล้วนะครับท่านนะโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับป่าพรมน้ำมนต์นะครับ
ธรรมาระหังตังโก พระพุทธเจ้าอยู่ควบคุมตัวกันตั้งนานพระพุทธังเป็นกำแพงวางพระธัมมังเป็นกำแพงแก้วพระสังฆังกาแก้วอายุวันโนสุขังพลังปุญญาริโภเป็นรักษาสุโขปัญจา ไทนาปุญญาริโภเป็นรักษาสุโขปัญจาระงับดับภัยปุญญาริโภเป็นรักษาสุโขปัญจกันธาเนหาอมนุญญาณานามาปะทาโทส
โสนะโมพุทธายะ อาทิปิเกลานะปัจจยนะปัจจโสพุทธังโยติอาหังอาทิปิเกลานะปัจจยนะปัจจโสธัมมังโยติอาหังอาทิปิเกลานะปัจจยนะปัจจโสสังฆังโยติ วันสัมมาโสมโน โรปกายโยอเจนโยอเจนทิเยสุสันนานังวิปาโตปิอเจนติโย เตนะสัจวัจเจนะโพโตวิยโพตโรปัมปิอปริมาณังมหา ธรรมอานุภาวันนิรันตรายานิโรปาทวันติรานิติกังภว
ชิวหายันติพุทธโพธะคะเรชาตัง โอมพระเนตรวิเศษราชาจักขุยันตาชิวหายันติพุทธโพธะคะเรชาตัง โอมพระเนตรวิเศษราชาจักขุยันตาชิวหายันติพุทธโพธะคะเรชาตัง โอมสหัสเนโตเทวิโททิพจักขุงวิโสทายิทเวเนเตปนะชายเตจงมาบังเกิดเป็นดวงพระเนตรทั้งสองอิสวาสุคือดวงพระเนตรเบื้องขวาทเวเนเตปนะชายเตจงมาบังเกิดเป็นดวงพระเนตรทั้งสองอะอะอุคือดวงพระเนตรเบื้องซ้าย อิมานิมังคลวัตถุรูปานินามรูปแห่งวัตถุมงคลรูปเหมือนพระพุทโธน้อยรูปเหมือนคุณแม่ชีบุญเรือน และวัตถุมงคลอื่นๆทั้งหลายที่อยู่ในมงคลพิธีวัดสัมพันธวงศ์แห่งนี้ สิทธิสันติย่อมสำเร็จอิติ ด้วยประการฉะนี้
นะโม นะปานิยานังอุท
ชื่อว่าเป็นฎีกาอัจฉริยะเป็นกลาง
นะ คุณพิสารเตชวิภาคนะคุณต้อยเมืองนนท์นะครับนำใบพลูถวาย
เป็นยอดในการ ที่จะ ชี้ขาดว่า
หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ท่านเจิมฮะก่อนจะไปดับเทียนชัยนะครับ
วัตถุมงคลพระเครื่องพระบูชาไทย เป็นของแท้แน่นอนก็คือการ เป็นคำพิพากษา เฉพาะป่าต้อยเมืองนนท์นี้ถือว่าชั้นฎีกา เมื่อวิเคราะห์วินิจฉัยแล้วเป็นของแท้แน่นอน โดยเฉพาะสมเด็จพระระฆัง กับท่านเป็น อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในท่าน ขอพระคุณเจ้าได้โปรดประทับพระมนต์ยังวัตถุมงคลรุ่นนี้ ในวันที่สองนะครับถือว่ามหัศจรรย์และก็วัน
ครับนะเทียนชัยได้ถูกดับแล้วนะครับเทียนซ้ายขวานะครับนะดับแล้วเช่นกันนะ
วันจันทร์ไปด้วยวาจา ในย่านทองคำชัยนาทาวเยาวราช สถิตหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรห้าตันครึ่ง ทั้งแผ่นดินมีทองอยู่สอง